สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หาดพลา จังหวัดระยองครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไอ้ ข้างๆหาดนะครับว่ามันเป็นจั่งใดครับ ผมว่ามันขยะมันหลายโพดนะ นี่ครับ ขยะมันหลายโพดครับ ขยะทั้งข้างมันพัดมานะครับ นี่ครับ บ่ฮู้ว่ามันสิ มันพัดมาแล้วมันบ่มีคนเก็บมันก็ นี่ครับ หาด แต่ว่าอันนี้มันเป็นบ้านพักนะครับ บ้านพักแบบว่าให้นักท่องเที่ยวมาเช่าเป็นบ้านพักนะครับ แล้วก็ มันก็ ติดกับหาดอะเนาะ ลงเล่นได้ครับ แต่ว่า ผมว่ามันลงเล่นบ่ได้ดอก เพราะว่ามันนั่น ขยะหลายโพดไหมครับ นี่ครับ แต่ว่าบรรยากาศดีดี บรรยากาศนี่ครับ ผมให้เบิ่งครับ ยามมื้อแลงตอนนี้ 6 โมงครับ ตอนนี้ 6 โมง นะครับ ติดกับหาดเลย นะครับ อันนี้ก็มีเรือเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังบ่นี่ เป็นเรือประมงนี่แหละครับ นี่ครับน้ำ ยามมื้อแลง 6 โมงแลงนะครับ แต่ว่าครับผมว่าคันสมมุติว่ามันนั่น มันบ่มีเศษอิหยังเนาะ เศษแบบจั่งซี้แหม เขาดูแลดีๆ มันก็ เป็นตาลงเล่นมันก็โอเคอยู่ครับ เพราะมันเป็นบ้านพักที่ติดกับหาดไหมครับ หาดพลา พาราบ่ฮะ เขาเอิ้นหาดพารานะครับ อยู่ระยองครับผม อยู่ บ้านฉางครับ บ้านฉาง นี่ครับ ทะเล บรรยากาศยามมื้อแลง 6 โมงแลง นี่ครับ อันนี้ก็มีเพิ่นเขาเจ้า ย่างเล่นนำหาดครับ น้ำมันก็ซัดขึ้นมา ซัดพวกเศษ ที่มันเป็นถุงพลาสติก เป็นขวด เป็นอิหยังซี้ครับ มันก็ซัดขึ้นมา คันผู้ใดมาเที่ยวก็ ช่วยกันดูแลความสะอาดแหน่เด้อครับ จั่งค่อยสิเป็นตาลงเล่นลงเที่ยวครับ แต่ว่าบรรยากาศก็สุดยอดครับ ผู้ใดอยากมาก็มาได้ครับ มันมี น่าจะมีหลายหลังอยู่ครับ น่าจะมีหลายหลังสุดพุ้นแล้วครับ สุดหาดพุ้นแล้วครับ มันสิเป็น เขาเฮ็ดเป็น คล้ายๆว่าเป็นบ้านพักนะครับ เป็นบ้านพัก เลย อันนี้ผมก็นั่งอยู่ข้างบน นั่งอยู่ข้างบน นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศยามมื้อแลง 6 โมงแลง เสียงคลื่นน้ำ คิดว่าค่ำๆไปนี่น้ำมันน่าจะขึ้นมาพี้ละครับเพียงพี้ละครับเพียง ข้างๆพี้ละผมคิดว่านะ น้ำมันจะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยามแลง บรรยากาศก็ดีครับ เป็นส่วนตัวดีครับผู้ใดมาคันมากับหมู่กับหยังซี้ครับหลายๆคน เป็นครอบครัวจั่งซี้ครับก็เป็นบ้านพักครับเป็นบ้านพักให้ เป็นบ้านพักให้ มาเที่ยวมาเช่าเที่ยวได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เรือชาวประมงเขาเจ้าครับ เรือชาวประมงเขาเจ้า ทะเลทะเลทะเล ระยอง บ้านฉางระยองหาดพลา นะครับผม